สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ฝากทุกท่านกด Like กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธง2ราศีได้เวลาปลดหนี้ก้อนโตแล้ว กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก12ราศีหากใครพลาดวันนี้ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้วโดยหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์เลขานิเทศเผยครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโตผ่านรายการศึก12ราศีฟันธง ราศีที่จะได้ปลดหนี้ก้อนโตคือราศีตุลเกิดระหว่างวันที่17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนและราศีเมษเกิดระหว่าง13เมษายนถึง13พฤษภาคม ในช่วงนี้ปลดหนี้ก้อนโตคำว่าปลดหนี้แปลว่าคุณเป็นหนี้วินัยหนี้หลายอย่างหลายสถานหนี้ซื้อบ้านซื้อรถธุรกิจหนี้อะไรก็ตามทีเป็นหนี้ต้องใช้ เริ่มวันที่19เมษายนดาวพฤหัสบดียกมาทับคนเกิดราศีเมษ เล็งคนเกิดราศีตุล ดาวดวงนี้เป็นดาวประธานของฝ่ายสุภเคราะห์เรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่จะเกิดจากผลบุญเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาเพราะฉะนั้นบ้านรถที่ดินที่ติดหนี้จะหมด 1. ตั้งใจจะใช้หนี้เขาก่อนเพราะเขามีหนี้สิน 2. ทำบุญต่อเนื่อง 3. สำคัญนะ หาคุณสมบัติวิเศษของตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่ตั้งหลักตั้งตัวได้ความคืบหน้าราศีที่เจอวิบากกรรมพฤษภาคมนี้หมอลักษณ์เตือนหนักมากไปไหนต้องระวัง หมอลักษณ์ราชสีห์เตือน1ราศีที่เจอวิบากกรรมในเดือนพฤษภาคม 2566 กรรมเป็นเคราะห์ที่ติดตามมาอย่างหนีไม่พ้น ออกเดินทางตอนกลางคืนต้องระวังแต่สำหรับคนที่ทำบุญสุนทานเป็นประจำอยู่แล้วอาจจะรอดพ้นวิบากกรรมนี้พวกนี้ไปได้ ราศีเจอวิบากกรรม คือราศีกัน 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ราศีกันมีคนมาหลอกลวงทำเหมือนรักแต่ไม่รักแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงบางรายหลงเชื่อมีการสูญเสียสูญสิ้นเป็นวิบากกรรมต้องระวังการไปไหนมาไหนตอนกลางคืนต้องระวังตัวไป1 ปี ทำพอตัวพอเพียงในเรื่องของการงานอย่าประชดน้อยใจลาออก เดือนพฤษภาคมมีโอกาสได้สิ่งดีๆขอให้ขยันสุดกำลัง มีการงานโคจรเล็งชะตา ใช้โอกาสนี้จะดีการเรียนมีปัญหาอยู่บ้างการเข้าหาครูอาจารย์อ่อนน้อมถ่อมตน คือวิธีแก้การงานจะมีโอกาสผิดพลาดเอกสารสัญญา การจดทะเบียนต่างๆต้องตรวจสอบให้ดี ต้องระวังกรรมมีเคราะห์ แต่คนที่บุญรักษาบุญจะช่วยหนุนนำ จะไม่น่ากลัวเพียงแต่ต้องรอบคอบการเงินมีโอกาสได้มากประสบความสำเร็จ ดวงการเงินส่งผลให้ได้จากการงานโดยตรงจะมีโอกาสมีโชคลาภมีความอุดมสมบูรณ์เรื่อง โดดเด่นในเดือนพฤษภาคมของคุณคือการเงินเพียงเรื่องเดียวฟันธง วิธีการแก้ไข ไม่เดินทางยามวิกาลและการอ่อนน้อมถ่อมตนสำคัญมากที่สุด นั่งสมาธิสวดมนต์บำเพ็ญภาวนาจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหมอลักษณ์ฟันธงชัดราศีที่ช่วงนี้ดวงดีดังระเบิดต้องยกให้ราศีนี้ ราศีที่ช่วงนี้ดวงดีดังระเบิดหมอลักษณ์ฟันธงเผยว่าได้แก่ราศีเมษวงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมดังระเบิดมีหลายเรื่องแต่นี้น่ะเป็นดังดี ราศีเมษมีดวงดาวดวงหนึ่งคือดาวภพสุภะ ราศีธนูเป็นเรือนสุภะ เจ้าเรือนของธนูคือพระพฤหัสตั้งแต่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ดาวดวงนี้โคจรเข้าทับราศีเมษสุภะมาทับลัคน์ ครูท่านว่า จะโด่งดังไม่กังขาและยิ่งใหญ่จะมีโอกาสความดังเป็นมงคลชัยพาไปมีเงินมีทอง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสแสดงผลงานของตัวเองให้ประจักษ์แก่คนทั้งผองจะเป็นมหามงคลใหญ่เลย ใครที่ราศีเมษให้มีกำลังใจจะไปออกรายการทีวีที่ไหนจะไปแสดงความรู้ความสามารถของตัวเองหรือจะค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ เอาเลยดังหมอลักษณ์แนะ ให้มูด้วยการไปไหว้ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองประจำจังหวัดไหว้พระแก้วมรกตปางสมาธิหลวงพ่อโสธรปางสมาธิ เพราะดาวพฤหัสบดีเหมือนกับวันพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีมีพระตัวแทนคือพฤหัสบดีก็คือพระปางสมาธิ จะเป็นมหามงคล จะแขวนคอหรือจะไปสักการะก็ได้หรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดกัลยาหลวงพ่อโตวัดเจ้าอาม ไปไหว้แล้วขอให้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตรับรองดังระเบิดด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ว่ามาหมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์แบบฟันธงว่าราศีที่ช่วงนี้ดังระเบิดได้แก่ชาวราศีเมษความคืบหน้า3ราศีส่งท้ายพฤษภาคมนี้มีดวงราชาโชคหมายถึงได้โดยง่ายหมอลักษณ์ฟันธง ดูดวง3ราศีมีเกณฑ์เป็นราชาโชค ราชาโชคหมายถึงอะไรก็ได้ที่ได้มาโดยง่ายหมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธงดวงคุณจะประสบความสำเร็จทุกประการไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของความรักถามหาสุขภาพว่าดีไปหมด ราศีมีน 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ราศีที่ดีที่สุดต้องบอกว่าเป็นราศีมีนเป็นราชาโชคตั้งแต่ 19 เมษายน คนราศีมีนจะมีโอกาสเหมือนฟ้าเปิด จะเป็นพลังของคุณด้วยผลบุญเก่าเกื้อกูลประสบความสำเร็จจากนี้ไป1ปีคุณจะรวยสำเร็จทุกประการแต่ต้องถูกต้องตามศีลธรรมการเรียนให้ลุยได้เลยจะประสบความสำเร็จดวงการงาน สว่างไสว มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ งานจะขยับขยาย ต่อก่องานเกิด หรืองานเก่ามาจะสำเร็จ บุญจะหนุนส่งเสริมอย่างดี เกิดเป็นผลดี ความรักโคจรย้อนมาหาตัวเอง ที่รักนายหรือห่างไกลจะกลับมาคนที่พลาดพลั้งหลงผิดไปก็อาจจะกลับมาได้ด้วยความเสน่หา สุขภาพแข็งแรงมากมีปัญหาโรคลมในท้องเพราะราหูเข้าต้องระวัง ราศีเมถุน 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ดาวหลายดวงมีองค์ประกอบรวมๆดาวให้คุณนั้นความรัก คนรักมวลมิตรที่รักและงานที่กำลังจะมีมงคลดุจราชาโชค เป็นมหามงคล ให้ชื่นอกชื่นใจ คุณจะเอื่อยเฉื่อยหมดแรงอ่อนกำลังแต่เมื่อดาวมันดีคุณจะเฉื่อยไม่ได้ ให้ลุกมาทำเอาชนะความขี้เกียจให้ได้ จะประสบความสำเร็จมาก การเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มีโอกาสมีโชคลาภมีช่องหนทางใหม่ๆความรักจะได้การสนับสนุนจากคนรักเป็นอย่างดี ความรักดีสุขภาพป่วยดัดจริตไม่ได้เป็นหนักอย่าคิดมาก ราศีธนู 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ดวงเป็นราชาโชคจะรุ่งโรจน์กว่าที่ผ่านมา การเรียนจะประสบความสำเร็จเรียนรู้ได้ง่าย การงาน มีเหตุให้วิปริตนิดหน่อย เฉื่อยเบื่อเซ็ง พอฟ้าเปิดหลัง 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาให้ลุยเต็มที่กิจการสมปรารถนาสำเร็จทุกประการที่ผ่านมาไม่ลงล็อก บริวารมีปัญหาจากนี้ไปจะดีมาก การเงินโคจร เป็นคู่มิตรหากเป็นหญิงจะเป็นสตรีที่ร่ำรวย บุรุษก็ร่ำรวยเช่นเดียวกัน มีโอกาสดีจากนี้ไป2 ปีครึ่ง สิ่งที่คุณคิด พูด ทำ รับรอง ความเฮงปัง การเรียน การเงิน ความรัก สุขภาพทุกเรื่อง ลงล็อกดีมาก หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย คือราศีอะไร โหรฟันธง หมอลักษณ์เลขานิเทศ เผยดวงปี 2566 ราศีใดในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย ผ่านรายการศึก 12 ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก 12 ราศี หากใครพลาดวันนี้ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้ว โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศเผย ดวงปี 2566 ราศีในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย ผ่านรายการ 12 ราศี ดวงปี 2566 หมอลักษณ์เลขานิเทศ หรือหมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ศัลยกรรมพารวยคือราศีเมถุน เกิดระหว่าง 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม และราศีตุลเกิดระหว่าง 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย เวลาศัลยกรรมแล้ว ถ้ามันลงล็อกนะ ไม่ได้หมอเถื่อนนะ วางแผนและศัลยกรรม จมูก หน้าผาก อะไรต่างๆ ใบหน้า ข้อแรกเลยนะ ความสุขใจ สบายใจ ผู้ทำศัลยกรรม มันดูดีสบายตา ต้องเรียบร้อย น่าดูน่าชม เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันสร้างให้เกิดรายได้สำหรับคนในอาชีพ อาชีพที่ต้องพบปะ ให้บริการ เจอผู้คนที่ทำให้ดูน่าดูน่ามอง แต่หลังจากนั้นต้องมีเรื่องของ มัทุรสวาจา เป็นเรื่องสำคัญที่นำพาให้เกิดการร่วมมือก่อให้เกิดรายได้ ช่วงนี้นะเด่น ศัลยกรรมพารวยให้ตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องคิดมาก ตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ศัลยกรรมแล้วไม่พลาดเข้าล็อกตามที่ปรารถนา